เฟรดกินไอติมอีกแล้ว เฟรดกินไอติมอีกแล้ว <laughs> อร่อยเฟรด สั่งมาสองเลยนะ กินคนเดียวอีกแล้ว คนเดินไปเดินมา วันนี้พากันเข้าเมืองมากินไอศครีมอีกแล้ว ไม่ใช่มาซื้อหมูตั้ง โอ้ย เกือบหนึ่งร้อยออยนน สามพันกว่าบาทเลยอ่ะ ซื้อหมู เฟรดก็เลยมานั่งกินไอติมอีกแล้ว